สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับวันนี้นะฮะก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวรูปแบบการตกแต่งนะครับในรถ สี่ ประตูออโต้รุ่นสปอร์ตครับวันนี้นะฮะรถที่ก๊อฟพามารีวิวจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตกแต่งนะครับ หล่อๆแบบเข้มๆเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนไปรับชมนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับพี่คลิกที่วิดีโอได้เลยนะครับมันจะไล่ลงมานะครับก๊อฟลงคลิปเนี่ยนะครับ แทบทุกวันแล้วกัน ผมใช้คำว่าแทบนะครับแต่จริงๆผมลงคลิปเนี่ยนะครับ มาในช่วงจะสามปีเนี่ยผมลงคลิปหกร้อย หกร้อยกว่าคลิปนะเพราะว่ามันก็ลงทุกวันแหละแต่ใช้คำว่าแทบเพราะว่าไม่อยากผิดคำพูดเนาะเผื่อวันใดวันหนึ่งลืมนะครับก็ พบกันสี่โมงเย็นนะครับถ้าเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับหรือท่านใดเนี่ยมีรูปแบบ หรือรถที่ดูอยู่แล้วนะครับกดที่ playlist ได้เลยครับคลิกที่ playlist นะครับก็แยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะฮะก็ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยต้องการแต่งแบบไหนส่งรูปและคลิปนี้มาได้นะครับ ก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับการแต่งรถนะครับมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น ตลอดนะครับถ้าท่านชอบเลือกแต่งในแบบที่ท่านชอบรูปแบบการตกแต่งมันไม่ตายตัว นั่นเท่ากับว่าบางทีท่านอาจจะเห็นคันนี้ที่กำลังจะรีวิวแต่ท่านอยากออก เอ็กซ์ แอล เอส ก็แต่งได้ท่านอยากจะแต่ง Wildtrak ท่านก็แต่งได้นะครับหรือบางทีดูถ้าชอบแบบนี้เลยก็โอเคจบแต่ถ้าต้องการ แบบเอ้ยพี่ชอบแบบนี้แต่ตรงนี้พี่อยากได้อย่างงู้นอย่างนี้แจ้งนะครับซื้อรถกับก๊อฟนะครับเอาให้ละเอียดนะครับจะได้ถูกใจนะรถมันจะอยู่กับทุกท่านนะครับอีกนานอย่างน้อยๆเป็นปีๆนะครับเลือกแต่งอย่างที่ถูกใจนะครับ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับเป็น New Ford Ranger Sport นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับเป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรราคาจะจำหน่าย เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท นะครับมาเดี๋ยวพาไปชมครับ รถเป็นสีดำนะครับแล้วก็คันนี้นะครับติดอะคริลิก Ranger นะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับนี่เป็นอะคริลิกแต่งนะครับก็จะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้นะครับเหมือนที่ก็บอกนะครับถ้าอะคริลิกแท้เนี่ยมันมีสีเดียวแบบเดียวแต่ถ้าเกิดเป็นอะคริลิกแต่งอย่างนี้ครับเห็นไหมเทากาไฟก็มี ดำเงาก็มีดำด้านก็มีแดงก็มีโครเมียมก็มีนะครับก็เลือกในแบบที่ท่านชอบนะฮะ มาดูกันที่กระจังหน้านะครับวันนี้กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าของ King Series นะครับก็ตัวกระจังเป็นดำเงาครับมีรังผึ้งเป็นสีดำด้านนะครับจุดเด่นของเขาก็คือมีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับที่ตัวกระจังนะครับเลือกได้นะครับจะเอาไฟขาวไฟส้มนะครับแล้วก็จะมีแถบแดงนะครับนี่ เป็นแดงน้ำเงินนะครับเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้มันเป็นสติกเกอร์นะครับถ้าลูกค้าบอกว่ากอล์ฟพี่ไม่ชอบนะครับสามารถถอดได้หรือติดไปก่อนแล้วจะไปถอดเองก็ได้นะนะครับง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แจ้งมันก็จะมีแบบนี้มานะ นะครับ ไฟ แอล อี ดี ตรงมุมกระจังนะครับก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีสามแถบแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะมีแบบนู้น นะเนี่ยผมซูมให้ดูเห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเป็นเหมือนรูปไฟแล้วก็เป็นสามจุดเนาะนะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับก็นี่อีกแบบหนึ่ง อ่ะ ไฟตรงกระจังที่เป็นตัวสีซ้อนกันแบบนี้นะฮะก็ลูกค้าท่านใดนะครับต้องการไฟแบบไหนสามารถแจ้งก็ได้นะครับก็ไม่ได้เก็บเงินเพิ่มนะมีให้เลือกครับ อ่ะ ถ้ากระจังตัวนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่จะไปใส่ใน Wildtrak ได้ไหมนะครับไปใส่ใน Everest ได้ไหมได้นะครับถ้ารุ่นที่มีกล้องก็จะตำแหน่งกล้องอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับแต่สปอร์ตไม่มีกล้องเนาะตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะก็เถอะมาครอบไฟหน้านะครับคันนี้ก็ใส่เป็นสีดำด้านนะครับก็ให้ไฟดูมีมิติดูคมมากยิ่งขึ้นนะครับรถรุ่นนี้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับไฟหน้า เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็น แอล อี ดี ตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวที่ไฟตัดหมอกมีมานะครับแล้วก็วันนี้นะครับใส่ตัว ชุดแต่งนะครับเป็นชุดแต่ง Victor นะครับนี่ ชุดแต่ง Victor นะครับถ้าเลือกจากชุดที่เป็น ชุดเล็กเนี่ยนะครับเราเลือกได้เลยนะบางคนบอกว่าอยากได้แต่กระจัง Victor ได้ไหมได้อยากติดแค่กระจังกับสเกิร์ต Victor ได้ไหมได้อยากติดแต่สเกิร์ตหน้าอย่างเดียวได้ไหมได้นะครับ เราสามารถ mix and match ได้ นะครับบางคนเคยเห็นอยู่แล้วว่ากระจังหน้า Victor เป็นแบบไหนชอบเป็น Victor เราก็ใส่ทั้งชุดได้นะครับ เนี่ยอย่างคันนี้นะครับเขาใส่ตัวชุดแต่งนะครับแล้วก็คิ้วล้อของ Victor แต่ชอบกระจังหน้าเป็นของ King Series ก็เป็นแบบนี้นะครับหรือบางคนจะติดเหมือนที่ก็บอก Victor อย่างเดียวกระจังหน้าเดิม Victor อย่างเดียวกระจังหน้า King Series Victor กับกระจังหน้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราติดสเกิร์ตแล้วนะครับถ้าเราต้องการเลือกคิ้วล้อนะครับมันจะ mix and match กันตรงนี้ไม่ได้ถ้าใส่คิ้วล้อเนี่ยเราเลือกสเกิร์ตด้านหน้าเป็นของ Victor คิ้วล้อก็จะเป็นของ Victor ถ้าเราเลือกเอ่อเป็นของตัว King Series มันก็จะเป็นของ King Series นะครับเพราะว่า ลายเรื่องของการบรรจบกันพวกนี้มันไม่เหมือนกันนะนะครับพูดง่ายๆสเกิร์ต อ่ะคิ้วล้อเนี่ยจะต้องตรงกับสเกิร์ตของรุ่นเขานะครับมันข้ามไม่ได้แต่ตัวกระจังหน้าหรืออะไรพวกนี้ข้ามกันได้นะคันนี้ก็เป็นคิ้วล้อนะครับของ Victor นั่นเองนะครับ ก็เถิบมานะครับช่วงล่างนะครับช่วงล่างเป็นโช้ค monotube นะครับระบบเบรกเป็นหน้าดิสหลัง drum นะครับแล้วก็คันนี้ก็เปลี่ยนแม็ก นี่นะครับให้ดูใกล้ๆนะครับก็เป็นแม็ก ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับจับคู่กับยางซูแม็กนะตัวนี้ก็เป็นยาง เอ ที นะครับ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับก็เป็นสเปคที่ได้รับความนิยมนะครับตัวแม็กเนี่ยนะครับมันก็จะมีออฟเซ็ตนะนะครับก็ขึ้นอยู่กับชอบชอบออฟเซ็ตสิบแปดชอบออฟเซ็ตศูนย์ชอบออฟเซ็ตติดลบหรืออะไรยังไงนะครับลองพูดคุยกันก่อนนะครับเพราะว่าในการใส่แต่ละออฟเนี่ยนะครับรถมันก็จะดูต่างกันคนละทรงกันนะครับ แก้มนะครับตัวนี้ ตัวยูโรไฟมันจะไม่มีตัวหนังสือนะครับแต่ถ้าท่านใดอยากติดก็ติดได้นะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อน ตัวครอบกระจกเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวนะครับเป็น แอล อี ดี อันนี้ราวหลังคาไม่ได้มากับรถนะครับเป็นราวหลังคาแต่งนะที่เป็นสีดำนะครับราวหลังคาตัวนี้มันจะโดนยึดด้วย กาว สาม เอ็ม กับยิงซิลิโคนอย่างนี้นะนะครับนั่นได้คือความสวยความเท่นะโหนไม่ได้นะครับโหนหงายหลังนะนะครับ กันศาสตร์นะครับก็เป็นกันศาสตร์แท้ของทางฟอร์ดนะครับ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์ม เซรามิกนะครับเลือกความเข้มได้นะครับจะเอาบานหน้ากี่เปอร์เซ็นต์คู่หน้ากี่เปอร์เซ็นต์สามบานหลังกี่เปอร์เซ็นต์จะเอารอบคันเท่ากันจะเอาหน้าหกสิบรอบคันแปดสิบอะไรยังไงแจ้งได้หมดนะครับ เบ้ารองมือ นะครับคันนี้ติดเป็นดำด้านนะครับป้องกันรอยเล็บรอยเครื่องประดับไปโดนสีรถนะครับยิ่งรถสีดำๆอย่างเงี้ยนะครับก็การติดไว้ดีนะครับส่วนจะติดแบบไหนแล้วแต่ลูกค้าเลยมือเปิดเป็นระบบ smart key touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดนะครับ เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว บันไดรุ่นสปอร์ตจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับคันนี้ติดครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้านนะฮะแล้วก็เอาตัว sport bar นะครับของแท้ของตัว Wildtrak มาใส่นะครับนี่ก็ สวยงามนะครับ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะครับ ใส่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านเข้าไปนะครับเพื่อให้ดวงไฟดูคมดูเข้มดูมีมิติมากยิ่งขึ้นไฟเป็น แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี แบบ half นะก็คือตัว C เนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับหรี่เบรกเป็น แอล อี ดี เลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะ นะครับ ฝาท้าย Easy Lift ครับเป็นฝาท้ายผ่อนแรงน้ำหนักเบาเนาะ ก็ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับแล้วก็มี อะคริลิกนะครับคันนี้ติดอะคริลิกนะครับ Ranger เป็นสีเทากาไฟ กันชนท้ายครับมีมาจากโรงงานเป็นสีเทากาไฟนะครับก็นี่เลยนะครับภายในรุ่นนี้เป็นเบาะหนัง นะครับเบาะเนี่ยเป็น manual นะคนขับปรับหกผู้โดยสารปรับสี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับสำหรับ Ford เรานะจอกลางแปดเอ่อจอเรือนไมล์แปดนิ้วจอกลางสิบนิ้ว นะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed เล่น manual ได้ที่หัวเกียร์นะครับก็คือปรับบวกลบเกียร์ได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยครบคัน คันนี้มีโหมดการขับขี่ สี่ โหมดนะ แล้วก็มีระบบ Auto Start Stop นะครับ เพราะเป็นตัว Euro ไฟว์ นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสปอร์ตแต่งแบบนี้ก็สามารถส่งรูปและคลิปนี้มาได้นะครับ หรือท่านใดต้องการรูปแบบตกแต่งแบบนี้ไปแต่งกับรถรุ่นไหนก็สามารถแจ้งได้ นะครับ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ